สนับสนุนโดย
เอ ไอ เอ คิดถึงประกันชีวิต คิดถึง เอ ไอ เอ เอโกเราให้คุณมากกว่าแสงสว่าง
มหาวิทยาลัยรามคำแหง แหล่งความรู้สู่ความก้าวหน้า เพิ่มโอกาสทางการศึกษาเป็นตลาดวิทยาของปวงชน บางจาก ผู้นำพลังงานทดแทน
เพื่อจะเห็นภาพชัดเจนนะครับจะจะพูดถึงประเทศที่ยังมีสถาบันพระมหากษัตริย์ตามทวีปนะครับเพื่อจะแบ่งให้เห็นความแตกต่างในวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่ใกล้เคียงกัน ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงและประสบการณ์ต่างๆแต่ละราชวงศ์ต้องเผชิญก็จะค่อนข้างเหมือนกันเริ่มที่ยุโรปครับยุโรปนี่มีสิบประเทศ ที่ยังมีสถาบันกษัตริย์คืออังกฤษหรือสหราชอาณาจักรเดนมาร์กสวีเดนสเปนเนเธอร์แลนด์ ราชรัฐ ลิกเทนสไตน์ นอร์เวย์เบลเยียม ราชรัฐลักเซมเบิร์กและราชรัฐโมนาโคครับ ไม่ได้เรียงตามอักษรเหมือนปกตินะครับเพราะว่าในวาระเฉลิมฉลองการครองราชย์ครั้งนี้กระทรวงต่างประเทศเนี่ยได้จัดขบวนพระประมุขเรียงตามจำนวนปีที่พระประมุขครองราชย์เวลาเสด็จกษัตริย์องค์ที่มีอายุการครองราชย์น้อยกว่าจะเสด็จก่อน แต่เวลาพูดถึงประเทศจะเรียงจากประเทศที่กษัตริย์ครองราชย์นานกว่ามาก่อนนะครับ
ค่ะ จุดที่น่าสนใจมากที่สุดเลยนะคะ เกี่ยวกับราชวงศ์ทางยุโรปเนี่ยก็คือการที่ผู้คนเนี่ยจะสามารถวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
แล้วก็เข้าไปล่วงรู้นะคะ เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของ
อือฮึ
พระองค์ต่างๆได้นะคะ อย่างที่เราจะเห็นกันในข่าวบ่อยๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านยุโรปเองเขาก็เป็นหนึ่งในต้นแบบของความคิดประชาธิปไตยนะคะ
ครับ
ของตลาดเสรีของแนวความคิดก้าวหน้าต่างๆ แล้วก็จะมีการระบุเอาไว้เลยนะคะ ตามกฎหมายถึงสิทธิเสรีภาพค่ะ ในการกล่าวถึงพระมหากษัตริย์ และสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะเราจึงจะเห็นค่ะว่ามีการพูดถึงเยอะกันมากเลยทีเดียวนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ก้าวล่วงเข้าไปในเรื่องของชีวิตส่วนพระองค์กันด้วย มีทั้งชื่นชม มีทั้งวิพากษ์วิจารณ์นะคะ มีทั้งให้กำลังใจ ถ้าเกิดว่าอ่านข่าวต่างประเทศเนี่ยเราก็จะเห็นกันอยู่บ่อยๆ
ราชวงศ์โมนาโกกับอังกฤษนี่ก็ยังมีนิตยสารเว็บไซต์เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องราชวงศ์ ทั้งแบบที่เป็นทางการกับบางครั้งก็มีเชิงซุบซิบด้วยครับ แต่ว่าถึงแม้จะมีข่าวเช่นเจ้าหญิงเจ้าชายที่อาจจะมีลักษณะที่เป็นตัวของตัวเองตัวของพระองค์เองได้ดูกันบ่อยๆเนี่ยภาพของพระราชากับพระราชินีทางยุโรปในสายตาคนทั่วไปก็ยังเป็นภาพของปัญญาชนมีความคิดมีฐานะดีมีบทบาทในการสร้างสรรค์ต่างๆเพื่อโลกไม่ว่าจะเป็นด้านวิทยาศาสตร์กีฬาไปจนถึงด้านอนุรักษ์ธรรมชาติศิลปะเช่นแกรนด์ยุคองเรแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์กทรงมีบทบาทเรื่องการอนุรักษ์ที่หมู่เกาะกาลาปากอสและเจ้าชายฮันส์แอดัมแห่งราชรัฐลิกเทนสไตน์ที่ทรงเป็นเจ้าของกลุ่มธนาคาร แอล จี ที ทรงสะสมงานศิลปะล้ำค่าและก็ทรงนำออกแสดงให้ประชาชนชมฟรีที่พิพิธภัณฑ์ หรือด้านวรรณกรรมอย่างเช่นกษัตริย์ฮวนคาร์ลอสของสเปนทรงสนับสนุนงานแปลวรรณกรรมอย่างเช่นแปลเรื่องดอนคิโฮเต้แห่งลามันชาซึ่งก็เพิ่งแปลเป็นภาษาไทยมาหยกๆนี่นะครับ
ค่ะ
และยังทรงสนับสนุนการเรียนรู้ภาษาสเปนไปทั่วโลกด้วย และสมเด็จพระราชินีมาร์เกรเทอร์ที่สองแห่งเดนมาร์กทรงเป็นศิลปิน แล้วก็ทรงวาดภาพประกอบให้กับหนังสือ Lord of the Ring ฉบับภาษา เดนิชด้วย
โอ้โห พูดถึงสมเด็จพระราชาธิบดีฮวนคาร์ลอสที่หนึ่งแห่งสเปนแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็สมเด็จพระราชินีนาถมาร์เกรเทอร์ที่สองนะคะแห่งเดนมาร์กนะคะ ก็มีจุดที่น่าสนใจมากนะคะเพราะว่าความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยเนี่ยก็กระทบถึงพระองค์ทั้งสองโดยตรงด้วยนะคะ
ครับ
เรื่องแรกค่ะมาดูที่สมเด็จพระราชินีนาถมาร์เกรเทอร์นะคะ ต้องบอกแหละค่ะว่าแรกทีเดียวเนี่ยพระองค์ไม่มีสิทธิ์นะคะในราชบัลลังก์ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นพระราชธิดาของพระมหากษัตริย์ ก็คือพระเจ้าเฟเดริกที่สี่นะคะ เพราะว่าเหตุก็คือกฎหมายค่ะ เกี่ยวกับการสืบราชบัลลังก์ในเดนมาร์ก เมื่อพระองค์ประสูติเนี่ยไม่อนุญาตให้ผู้หญิงนะคะครองราชย์ได้ แต่ว่าเพราะช่วงนั้นค่ะสิทธิสตรีเฟื่องฟูมากในยุโรปนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เพราะพระเจ้าเฟเดริกที่สี่ไม่มีพระราชโอรสด้วยนะคะ จึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ก็เลยทำให้พระองค์ได้ขึ้นครองราชย์ค่ะ
เรื่องของกษัตริย์ฮวนคาร์ลอสที่หนึ่งนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับ เราที่ติดตามศึกษาสถาบันกษัตริย์ทั่วโลกพระองค์ประสูติในช่วงที่มีสงครามกลางเมืองมีการแทรกแซงของนาซีเยอรมันและก็ฟาสซิสต์อิตาลีพระอัยกาคือพระเจ้าอัลฟองโซที่สิบสามต้องเสด็จลี้ภัยพร้อมสมาชิกในพระราชวงศ์และต้องสละราชสมบัติให้กับจอมพลฟรานซิสโกฟรังโก แต่เป็นเรื่องที่น่าประหลาดว่าหลังจากช่วงการปกครองยาวนานถึงสามสิบปีของฟรังโก ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเผด็จการคนสุดท้ายของยุโรปเนี่ยฟรังโกกลับแต่งตั้งเจ้าชายฮวนคาร์ลอสเป็นทายาททางการเมืองน่าจะเป็นด้วยเหตุผลทางการเมืองว่ามีผู้รอแย่งอำนาจกันหลายฝ่ายก็ได้ในช่วงนั้นนะครับ
ค่ะเมื่อพระองค์ขึ้นครองราชย์นะคะพระองค์ทรงยกเลิกระบอบเผด็จการค่ะของฟรังโกนะคะแล้วก็จัดตั้งระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญแทนขึ้นมานะคะก็มีทหารกลุ่มที่ยังสนับสนุนนายพลฟรังโกเนี่ยพยายามก่อรัฐประหารค่ะแต่ว่าพ่ายแพ้ต่อกษัตริย์ฮวนคาร์ลอสนะคะแล้วก็ประชาชนของสเปนเองค่ะซึ่งก็ต้องการพระมหากษัตริย์นะคะประชาธิปไตยด้วยที่จะนำไปสู่ความก้าวหน้าของประเทศมากกว่าระบบเผด็จการค่ะ
ตอนนี้ชาวสเปนกำลังมีความสุขกับข่าวดีของพระราชวงศ์ครับ โดยเฉพาะหลังจากมกุฎราชกุมารแห่งสเปนเจ้าชายเฟลิเป้อภิเษกสมรส เจ้าหญิงเลติเซียเพราะว่าก่อนหน้านี้สัก สี่ห้า ปีเมื่อทรงเป็นเจ้าชายหนุ่มเนื้อหอมเนี่ยทรงเป็นข่าวซุบซิบรายวันในเรื่องความรักกับสาวสวยระดับดาราและนางแบบมากหน้าหลายตาครับน่าสนใจว่าจุดเริ่มต้นของการเปิดโอกาสให้สามัญชนก้าวล่วงในเรื่องส่วนตัวของพระราชาและราชินียุโรปเนี่ยนักสังเกตการราชวงศ์บอกว่าเริ่มต้นโดยควีนอลิซาเบธที่สองแห่งอังกฤษนี่เองเพราะว่าในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์เนี่ยก็โปรดให้ช่างภาพโทรทัศน์เข้าไปถ่ายทำพระราชพิธีเพื่อจะเผยแพร่ให้ประชาชนทราบถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศอังกฤษและในยุโรปนักสังเกตการณ์ที่นั่นบอกครับว่าหลังจากนั้นชีวิตของพระองค์ก็ทรงเป็นสาธารณะตามมาด้วยกษัตริย์พระองค์อื่นๆในยุโรปครับนั่นเป็นครั้งแรกและตามมาด้วยการที่เป็นข่าวเป็นคราวไปถึงประชาชนมากขึ้น
ค่ะแต่ว่าจริงๆจะว่าไปแล้วนะคะสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองทรงคุ้นเคยนะคะกับการใช้เทคโนโลยีการสื่อสารตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ค่ะเพราะว่าก่อนที่จะขึ้นครองราชย์ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองนะคะก็ทรงมีพระราชสาวนีออกอากาศด้วยนะคะปลุกใจเด็กๆนะคะชาวอังกฤษแล้วก็ในเครือจักรภพด้วยให้มีความหวังขึ้นมาค่ะ
อืม จริงๆแล้วกษัตริย์ในยุโรปส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมีประวัติศาสตร์ร่วมกันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพอสมควรครับเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ย กษัตริย์ในยุโรปมีบาดแผลทางใจร่วมกันเพราะว่าถูกรุกรานโดยนาซีโดยเฉพาะถ้าคิดว่าราชวงศ์ในยุโรปนั้นเก่าแก่มากเนี่ยเช่นเดนมาร์กส่วนใหญ่ปกครองประเทศสืบทอดราชวงศ์ยาวนานเป็นร้อยปีครับและมักจะอภิเษกสมรสกันเองภายในทวีปฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จึงเป็นพระญาติกันในยุโรปครับ
ถึงนาซีนะคะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะเกี่ยวกับสมเด็จพระราชินีนาถเบียทริกซ์นะคะแห่งเนเธอร์แลนด์เพราะว่าพระองค์นะคะเป็นสมเด็จพระราชินีที่ถูกประชาชนประท้วงอย่างรุนแรงถึงสองครั้งด้วยกันค่ะครั้งแรกนะคะในปีพศสองพัห้าร้อยเก้า
ครับ
เมื่อยังทรงเป็นมกุฎราชกุมารีอยู่นะคะ ทรงอภิเษกสมรสกับนักการทูตเยอรมันคือคลาส วอน อัมสเบิร์กค่ะ ซึ่งมีประวัตินะคะว่ามีความเกี่ยวข้องกับยุวชนนาซีค่ะ แต่ว่าการประท้วงเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปขัดขวางการอภิเษกสมรสได้นะคะ ครั้งที่สองค่ะ เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์นะคะในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทรงโปรดนะคะให้จัดงานเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่เลยค่ะ แต่ว่าประชาชนนะคะซึ่งยังเคืองพระองค์อยู่เกี่ยวกับเรื่องการอภิเษกสมรสก็ไม่ค่อยพอใจ ก็เลยออกมาประท้วงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประกอบกับว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีปัญหาก็คือปัญหาการจัดหาที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนด้วยค่ะ แต่ว่าสมเด็จพระราชินีนาถเบียทริกซ์นะคะกับพระสวามี ทรงไม่เคยโต้ตอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะกับใครทั้งสิ้นค่ะ ทรงมุ่งปฏิบัติพระราชภารกิจนะคะในฐานะสัญลักษณ์ประเทศบ้าง ในฐานะที่ปรึกษาของรัฐบาลบ้าง เวลาผ่านไป สิบ ปีค่ะ ทั้งสองพระองค์นะคะ กลายเป็นขวัญใจของประชาชนเนเธอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งพอใจนะคะว่าสมเด็จพระราชินีและพระสวามีทรงมีเสน่ห์ ทรงวางตัวดี แล้วก็ทรงมีพระปรีชาสามารถค่ะ
ครับและบทบาทของพระมหากษัตริย์ส่วนใหญ่ในยุโรปเนี่ยคือทรงเป็นสัญลักษณ์ของประเทศ โดยเฉพาะเมื่อเสด็จเยือนต่างประเทศและทรงให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆกับคณะรัฐมนตรีในวาระที่เข้าเฝ้าเป็นประจำทุกสัปดาห์ และปกติจะไม่ทรงแสดงความเห็นทางการเมืองต่อสาธารณะ เจ้าผู้ครองรัฐในราชรัฐขนาดเล็กอย่างลิกเซนสไตน์ก็จะทรงมีบทบาททางการเมืองมากกว่าครับถ้าไปถามชาวยุโรปในประเทศที่ยังมีสถาบันกษัตริย์พวกเขาจะบอกว่าแม้ว่าพวกเขาจะมีความเห็นเกี่ยวกับพระราชวงศ์ได้แต่ก็ภูมิใจที่มีพระราชวงศ์เพราะว่าพระราชวงศ์หรืออีกนัยหนึ่งก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นภาพสะท้อนอารยธรรมเก่าแก่ของประเทศโดยเฉพาะเมื่อบรรดาพระราชวงศ์ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจเพื่อประโยชน์ของโลกในทางต่างๆซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงปัญญาและความสามารถของชาวยุโรปนี่เป็นสถาบันกษัตริย์ในยุโรปนะครับกลับมาจะไปดูครับว่าสถาบันกษัตริย์ในโอเชียเนียหรือประเทศในแปซิฟิกกับทวีปแอฟริกานั้นเป็นอย่างไรไกลจากคนไทยหน่อยแต่ว่าน่าสนใจไม่แพ้กันทีเดียวครับอีกสักครู่ครับ